วัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับ หัวสแตนเลสยี่ห้อ Kikawa นะครับ รุ่น KP สามสองห้า S นะครับ ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ หรือว่าครึ่งแรงม้านั่นเอง ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับจำนวนแอมป์อยู่ที่ สองจุดหก แอมป์นะครับ ตัวนี้ส่งน้ำได้สูงอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ปริมาณน้ำนะครับอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบแปด ลิตรต่อนาทีนะครับ ความเร็วรอบของเครื่องตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบ รอบนะครับ ท่อเข้าท่อออกตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนะครับ ตัวนี้คือท่อเข้านะครับ ฝั่งนี้คือท่อออกนะครับ ตัวนี้นะครับเสื้อเสื้อใบพัดนะครับ จะเป็นเสื้อสแตนเลสนะครับ ตัวนี้นะครับหัวปั๊มจะเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้คือท่อกรอกน้ำนะครับ สินค้านะครับมาพร้อมใบคู่มือและใบประกันสินค้านะครับอ่าเดี๋ยวเราหมุนเครื่องให้ดูกันก่อนนะครับ จะให้ดูรอบๆโอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ